สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่โรงเรียนนานาชาติมูลตรีภักดีนะครับ วันนี้นะครับหน้างานนะครับก็อยู่ในขั้นตอนในเรื่องของการวางระบบระบายน้ำนะครับด้วยวางด้วยท่อนิวเดม นะครับเดี๋ยวเรามาดูหน้างานกันครับ ท่อนิวเดมเราเริ่มวางแล้วนะครับขุด แนวก้างปลาเราก็ขุดแล้วนะครับเนี่ย อันนี้เราปูหญ้าทั่วบริเวณนี้เลยนะครับบริเวณนะครับไม่ว่าจะเป็นในอาคารในร่มด้านนั้นเนี่ย ปูหมดเลยนะครับ เพราะว่าทาง เจ้าของโรงเรียนนะครับก็ ต้องการให้ มีความสวยงามนะครับแล้วก็ เวลาเด็กเข้ามาเล่นกีฬาก็ช่วยรองรับแรงกระแทก ในการล้มการวิ่งเล่นของเด็กๆได้นะครับเพราะหญ้าเทียมตัวนี้เป็นรุ่นพาย 50 นะครับมีเทคโนโลยีล้มไม่เจ็บนะครับและมีความนุ่มนวลสูงและอายุการใช้งานยาวนานนะครับ ซึ่งตัวเทคโนโลยีล้มไม่เจ็บนี่แหละฮะ ที่ทาง เจ้าของโรงเรียนเลือกที่จะใช้กับโรงเรียนของเขาเองนะครับฮะ ก็เลือกตัวหญ้าเทียมรุ่นพาย 50 นะครับ ที่ออกแบบใบหญ้าให้เล็กลงเพื่อลดแรงเสียดทานและล้มไม่เจ็บ นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ หญ้าเทียมนะครับก็ดำเนินการจัดส่งถึงหน้างานเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับต้องบอกว่า งานที่นี่ เราต้องทำช่วงปิดเทอมเท่านั้นนะครับ เราจึงดำเนินการสั่งหญ้าเทียมมาก่อนเลย เพื่อ ให้ทันท่วงที กับ ช่วงปิดเทอมที่มีระยะเวลาประมาณสักเดือนกว่าๆนะครับ ประมาณเดือน10 กว่าวันนะครับ ก็ต้องทำงานเร่งสุดชีวิตนะครับตอนนี้ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ลมฟ้าอากาศนะครับฝนตกทุกวันนะครับ เราก็ต้องลุยฮะ บริษัททีมเทิร์ฟนะครับ ต้องลุยเต็มที่นะครับเราเกิดมาด้วย พลังแห่งการต่อสู้อยู่แล้วนะครับฮะ เป็นเลือดนักสู้อยู่แล้วครับ เราต้องลุยครับฝนตก แดดออกนะครับจะมีอะไรเกิดขึ้นก็แล้วแต่งานต้องเสร็จทันเวลาครับ ที่เรากำหนดไว้นะครับผม นี่ครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ยังไงก็จะอัปเดตงานนี้ ให้ชมกันครับว่าเราจะดำเนินการ ทันตามเวลาที่กำหนดไหมนะครับด้วยสภาพแวดล้อม สภาพอากาศนะครับสภาพแวดล้อมอีกอย่างหนึ่งก็คือทำงานยังมีการ ทำงานคู่ขนานกับ ทีมงานอีกทีมหนึ่งนะครับ ถ้าเขาล่าช้าเราก็ต้องช้าไปด้วยนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกว่าต้องพยายามนิดนึงฮะพยายามผลักดันให้เขาทำให้เร็วขึ้น แล้วเราต้อง เข้ามาทำงานต่อจากเขาอีกนะครับ นี่ฮะก็เป็นความซีเรียสของงานนิดนึงนะครับ แต่เราต้องเอาให้อยู่ครับ ด้วยมาตรฐานแล้วก็ ด้วยบริษัทที่เราอยู่ตรงนี้มายาวนานนะครับ คนงานนะครับทีมงานนะครับเริ่มพักทานน้ำนะครับ หลังจากวางท่อนะครับ ครับผมยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องและเพจ YouTube เราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวก่อนครับ ฝนตกปล่อยๆแล้วครับ เดี๋ยวเข้าร่มแล้วครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ